เฮ้ย ไม่มีเกมเหี้ยอะไรเล่นเลย เกมอะไรมาใหม่บ้างปะ ฮะ นี่มัน Squid Game ไม่ใช่เหรอวะ Squid Game งั้นเหรอแต่ชื่อเกมชื่อว่า Run and Stop Challenge น่าสนใจ ติดตั้งแม่ง ไหน ลองเล่นกันเลย มีเสียงเพลงด้วย เบาไว้ก่อนเลยแล้วกัน ก็เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Run and Stop Challenge ก็ Squid Game นั่นแหละ แล้วอันนี้คืออะไร โอ้โห เอาตังค์มาซื้อเพื่อเปิดด่านงั้นเหรอ ไหนเล่นไง มันต้องลากหน้าจออ่ะ <laughs> เฮ้ยมึงยิงทะลุคนแบบนี้ไม่ได้บอกว่าโอ้โหมีรีไวท์ด้วย ใช่อะไรเดี๋ยวโฆษณา อะไรที่เป็น Squid Game ช่วงนี้แม่งกระแสจังวะ แล้วทำไมพวกนี้ถึงใส่เสื้อแดงอ้าวแล้วไหนก็คือตัวตุ๊กตานั่นน่ะ นี่มัน A E I O U จริงป่ะนี่ ทำไมเพลงแปลกๆวะ นับโคตรเร็วเลยไอ้เหี้ย ยิงนานชิบหาย <laughs> ที่หาคือเสียงมันเล็กลงเรื่อยๆ เอาก็ยิงนิ่งไม่ใช่เหรอวะ อยากเหยียบไข่เหยียบหน้าแทน กูไม่ผ่านแน่กูไม่ผ่านแน่ เฮ้ยกูเข้าแล้วนะกูเข้าแล้วไป กูหยุดก่อนใครเพื่อนเลย อ๋อคือถ้าไม่ขึ้นสีแดงคือเราก็จะไม่โดนยิงอยู่ดี ขวาง <laughs> ตายซะ ตาย ไอ้เหี้ยอีคุณผู้หญิงข้างกูล่ะ ไม่มีใครชนะหรอกเว้ยไอ้สัส มึงรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นกับเกมที่ไม่ยอมให้กูชนะ ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าไอ้โง่